ก็กลายมาเป็นดราม่าร้อนแรงข้ามประเทศกันเลยทีเดียวสำหรับประเด็นของหวายปัญญาริสาเทียประสิทธิ์กับฝาแฝดสาวสวยอย่างนิกกี้นิโคกิติวัฒน์และก็มิลลี่คามิลลากับเรื่องราวเมื่อ10 ปีก่อนที่สาวหวายได้ออกมาโพสต์เหตุการณ์ไม่คาดคิดจนกระทั่งเกิดเรื่องราวทำให้ไม่ได้คุยกันอีกเลยพร้อมกับบอกว่าเพียงเพราะว่าไม่ได้ซื้อ iPhone ให้ในขณะที่ทางด้านสาวนิกกี้ก็ได้ออกมาอธิบายในมุมของพวกเขาบ้างบอกเป็นการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนและก็ไม่เป็นความจริงทำให้เกิดผลกระทบต่อชื่อเสียงของเราแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อสาวหวายได้โต้กลับทันทีเมื่อสาวสวยฝาแฝดออกมาอธิบายซึ่งล่าสุดสาวหวายก็ได้โพสต์บิลที่เก็บเอาไว้ในบิลก็ระบุวันที่ 25 เดือน 11 พ.ศ. 2554 โดยที่บิลที่แจ้งรายละเอียดการซ่อมทั้งหมดเอาไว้รวมราคา 1,700 บาทโดยที่หวายได้ระบุเพิ่มเติมว่าจบนะคะท่ามกลางชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อกันเป็นจำนวนมาก